มีหน้าระเบียง
โอ้ มาแล้วบอล
ใช่เฝ้าอยู่ หน้าต่างก็มี มีพีมาวะ
บอลได้ไลค์ไหมวะไม่ได้ไลค์ใช่ไหม
ไลฟ์อยู่ แตก AP มาแอดเหมือนเดิม
เออ
ได้ไม่ออกเลยชิบหายเอ้ยโทษทีครับโทษทีวางอีกแล้ว
เดี๋ยวเจอเจาะบ้าง ไปเพนเฮาส์
<sighs> ได้ยาย
อย่าย้ำเลย
ปกติไม่ใช่คนวางนะครับปกติเป็นคนสุภาพครับ
อย่าย้ำเลย เราโดนมันแดก
<laughs> ถ้าท่านมาหา pro player นะครับท่านมาผิดที่นะครับผม <laughs> ที่นี่เป็นแหล่งรวมคอนเทนต์ชั้นดี <laughs> สมัยไรโถเอ้ย
อืม
เพนเฮาส์อย่างนั้นเหรอ Lesion น่าจะดีสุดไม่ก็เจเกอร์ แล้วกัน เมื่อกี้กันได้นิดนิดหน่อยๆอยู่
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหนครับ
อยู่หน้าผมเลย
หน้าตรงไหนวะ
ตายตายโอ้โห
สวยเบียร์
VIP เหรอ
โอ้โหมันอยู่ข้างนอกพี่
VIP ใช่ไหมหน้าต่าง VIP ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคสวย
ตายแล้วหนึ่ง
โอ้โห VIP เข้า
โอเค
ห้องน้ำแล้ว ทวิช
โอ้โห เยอะชิบหายเลยพี่ เยอะมากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโอ้โหตำแหน่งที่เบียร์โดนยิงแบบมันอยู่เนี่ย
เออจนได้ปะปาแฟดก็โดน
ตอนนี้แม่งเราแม่งไม่ไหวจริงๆนะ
<sighs> เออฝั่งมันมี3ตัวเยอะยิงแบบยิงโหดจริง
เล็งถูก
โหดจริง
มันสู้ไม่ได้แต่เมื่อกี้แม่ง
ต้องการกระสุนเยอะๆ
แกง นี่เดผมพี่ผมก็เยอะเหมือนกันเนี่ย
มันควรจะให้สัก30 นัดจริง
<laughs> ซัดไป80 นัดอะ
มันควรจะให้กระสุนอ่ะ ไม่แต่ว่าปืนมันปืนวัสซี่มันดีอยู่ยิงตัวหนึ่งทีเดียวแม็กหนึ่งมันตายตัวหนึ่งอ่ะแต่บางทีมันเข้าสองตัวเราสู้ไม่ได้ไง
ใช่ใช่ ยิงเสร็จแม่ง
เออ
กำลัง reload
บางทีเหลืออยู่แค่สองนัดอะเอาไปวัดอะไรอีกตัวหนึ่งได้ที่ไหน
เรียบร้อย
ใครมันจะมาแบบบังเอิญแบบจะมาควักปืนพกขึ้นมาเนาะ ผมว่ายังไงปืนพกมันก็สู้คนยากแล้ว
เออแล้วแม่งปืน มันไวด้วยไง
อืม
ฟรูดหมด
เต็มที่ขึ้นหนึ่งตัวตายกับอีกหนึ่งตัวล้มอ่ะ
อย่างเงี้ย
โหลดไม่โหลดกำลัง
หลุดในแรง
เงียบเลยเอาจริงเอาจริงเอาจริงจังอยู่
จริงเปล่า
เออ
เออ
โอเค
ห้องซี
พี่จะเข้าบอกนะ
ไปหาโอมเลย
ห้องซีซี ซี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 เข้าซีซี ขอยึดซีซีอย่างน้อย3 คนไหม
ได้ไปซีซีอยู่ ห้องถนัดเหมือนกันไม่เข้าซีซีนี่เข้าไม่ได้
เบียร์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 กด เบียร์เฝ้าประตูนั้นไว้นะ
แล้วปาแฟตเข้าไป
เบียร์ฝากตัวหน่อย ฝากตัวหน่อยนะ
เคลียร์ ฝั่งนี้เคลียร์โอมฝั่งนั้นเข้าได้ไหม
โอเคซีซีเคลียร์
โอเค สวยเบียร์
เอาเวลาไออยู่ข้างล่าง
ตัวอะไรอะเคฟใช่ไหม
เอาเวลาใช่พี่
โอเค ได้
เบียร์สวย
โอมเจาะเปล่า
เจาะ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 
เอายังเอายัง
เอา มาโยนมา
มันส่วนมากน่าอยู่ข้างบนแล้วมั้ง โอ้โหพี่อยู่ขวามือผมเลย อยู่ตรงโต๊ะทำงาน
มีตัวหนึ่งไม่รู้ล้มหรือเปล่า ล้มตัวหนึ่งฝั่งนี้
มันมีมิล่าอยู่ข้างในอยู่หลังข้างในคนหนึ่ง
ห้องเล็กเหรอ
พี่บอลระวังนะ
ห้องเล็กห้องเล็ก
มาตรงที่ผมตาย อาจจะมีตัวหนึ่งพี่ระวัง
มิล่าอยู่ห้องเล็กนะ
โอเค
เนี่ยพี่ดูทางนั้นมานะพี่นี่ไง
มิลาไปนู่นละ
แม่งเอ้ยกล่าวว่า
ตาย
สุดยอด
เออสวย
พี่สวย
บอลเมื่อกี้
อ๋อพี่ โอ้พี่ยิงเขาทั้งสองตัวเลย
โอมเข้าใจบอลผิดเว้ยโอมเชื่อแต่บอลจะปาแล้วบอลจะเข้าไปใช่ไหมล่ะ
ว่า
แต่บอลยังอยู่ข้างหน้าอยู่โอมแม่งให้มิล่ายิงฟรีเลย
ใช่ อ๋อเหรอโทษ
อ๋อ
แม่ง
อันนี้คือลังเลอยู่ไงเมื่อกี้
พี่บอลยิงล้มตัวหนึ่งเหรอพี่
ฮะ
โอมคิดว่าแต่บอลจะบีบพร้อมโอมไง
พี่ยิง พี่ยิงล้มตัวหนึ่งป่ะเมื่อกี้
อ๋อ ถ้ายิงล้มตัวหนึ่งยิงตาย
ผมว่าขึ้นสอง
ยิงมิลาด้วย
แต่รู้ๆว่าเพื่อนพิมพ์บอกครับขันนะแต่รู้มีมิวด้วย
ใช่ใช่
อ่า
โอ้โหสะใจโว้ย มีสปอนพิกอยู่เมื่อกี้
พี่จะให้กดบอกนะ กิวอยู่ชั้นล่างอ่ะมันจะหลอยนอร์แมสอ่ะ
ปาแฟดกัน
ใครก็ได้ใครก็ได้เล่นตรงนี้ให้หน่อยเนี่ยเล่นอันเนี้ยเล่นมาร์ค2ให้หน่อยที่จอ
ตายแม่โตตาย
ตายตาย
จะแพนนะกี้ cover
ได้ได้
โคบไกลๆอ่ะ
ตายตาย
ดูซีซี
โอเคโอเค
กี้ดูซีซีกี้ดูหลังไว้กี้ดูซีซีไว้ เดี๋ยวโคบเอง
นอแมท นอแมทอินไซด์
สวย
โอเค
Nice nice nice
เออ วันนี้เหมาะกับการเล่น80นัดป่ะ
มาหน่วยงานรัฐพี่
ยิงใครไม่ตายต้องหลายๆหลายๆนัดถึงจะตาย
เอาไว้เช็ค
มาแล้วหน่วยงานรัฐจัดให้
เอาไว้เช็คห้องซีซีแหละถ้ายึดซีซีได้คือแบบ
เออ สบาย
โอกาสชนะสูงอ่ะ
หน่วยงานลุงป้อมผมไม่รู้
ใช่ เฮ้ย <laughs> ผมไม่รู้
ผมสแกนอย่างเดียวผมไม่รู้
ผมไม่รู้
ผมสแกนอย่างเดียว
อย่าแพ้นะเว้ยห้องนี้
เออ
เฮ้ย
กาลิ
เอาเรื่อง
คาริ
ฮะ
คาริอยู่ attack นี่
คาอีเปล่า
คาริ
คาอิดคาอิด กับ
<laughs> ยังไม่เห็นโดนซีซีป่ะ
อะไร เชอร์
โยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
ไม่ผิดตำแหน่งเนี่ยมาร์คสองเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยโทษ
โอ้ไอ้เหี้ย C4
เบียร์กดเบียร์กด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 
อ๋อ
เอายังเอายัง
เอาเนี่ยรอแล้ว
เก็บ defuse ด้วยโดน C4 ตาย
อ่า
เอ้า
เอ
โดนลวดตาย
อเดินไปเหยียบ Aruni
<laughs> โน
ตัวขาดเนาะ
<laughs>
ดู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 
ถึงคาดปึ๊ด
เห็นไหม ก็ขาด
เอ้ามันไม่สังเกตเหรอ
ไม่มันมองไม่เห็น
มันไม่ได้มองมันไม่ได้มอง มันเห็นอยู่แต่มันไม่ได้มองรีบวิ่ง
หายใจไม่ออก
ตัวขาด
เฉย ลั่นเลยลั่นจัดเลยเมื่อกี้
นานๆนานๆทีจะเห็นคน
นานๆจะมี
เออ
นานๆจะมีเห็น
ถ้าเป็น Mortal Kombat นะพี่มันตัวขาดแล้วนะเชื่อไหม
เออจริง
ใช่ถ้าเป็น Mortal Kombat ใช่แม่งขาขาดแล้ว
เลเซอร์ใช่ไหม ตัวทีนี้มันเล่น Rainbow Six
อันนี้เกมอันนี้เกมมาทำให้แบบดูไม่โหดร้ายมากอะพี่ก็เลยแบบเออ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ใช่
ถ้าขนาดนั้นโอ้โหโดน C4 นี่กระจุยอะ
ยังไงยังไงยังไง ยังไง
Brother
เออ
คาเฟ่ดอสโตเยฟสกี้
ได้เจอตีใหม่ต้องลองดู
ไม่เชิงอ่านยากหรอกแต่ว่า สำเนียง ไม่รู้แบบหลักไหนที่มันหลักถูกหลักของเขานะ แฮตเจาะทุกอันแล้วนะข้างบน
โวยเอ้ย ตรงกลางตรงกลางอย่าออกนะ
กลางตาย
ไว้
โอ้โหแม่ง เปียโนพี่
เปียโน
บอลโดนทางขวาเห็นปะ สวย
สวยพี่
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว เปียโนอยู่คนเดียว
ตรงไหน
บันไดฝั่งเป็นเขาบาร์
ตรงเปียโนตรงบันไดเปียโน ตรงไปก็ได้บอลตรงไปเอ้ยเอ้ยโอมไปก็ได้
มาร์กเนี่ย
อยู่มาร์คสองอ่ะ
อืมไม่ไปอ่ะมีนี่เบียร์อยู่
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
มันอยู่หน้าต่างเดี๋ยวให้พี่โอมล็อกฝั่งนั้นไว้นะโอเคโอเค
รอก็ได้รอก็ได้รอก็ได้เออ
ไลท์อีก ไม่ต้องไลท์หรอก
วายรอด
ไรอะไรเล็บ
มาเด้
เรียบร้อยเอาดิ
สัตว์ เปิดก๊อตโหมด
ว่าไม่ลุก
ไม่ต้องเข้าพวกปาระเบิดทั้งหลาย ยอม ไม่นะครับ
ได้กี่ตาน่ะสามตาเหรอ
คิดว่าไม่ดีเลย์เลยนะครับ
พักก่อน
พักก่อนพักก่อนไม่ไหว
พอแล้ววันนี้ พอละ
<laughs> เล่นธรรมดาเถอะ <laughs>
เล่นกันไปกี่ตาแล้วเนี่ย
เล่นตา
ชั่วโมงกว่า
ตาที่สี่แล้ว
นี้ตาที่สี่ ไอ้เหี้ยหัวร้อนปัดๆเลยนะ
ตาไหนนะ
ตาที่สี่
ไม่ลาวที่เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยใกล้จบแล้ว
เราศูนย์เราหนึ่งเราหนึ่ง
1-1-0 เพิ่งแบนตัวเสร็จ
อันแรก
ตั้งแต่ตอนแรก
ไม่มี AFK จริงด้วยปะ
เดี๋ยว จบไปจบไปฮอเวฮอเวฮอ
คิวอะพี่
ถ้า
เวไม่ใช่ฮาวเวอร์ อะไรนะไม่ได้ยินในเกมอ่ะ
เออเสียงดังเกิน bye bye เบียร์
เสียงปืนกัน
bye bye เบียร์
ควยคาอิดเอ๊ะ ผมกดปุ๊บแม่งโยนเลยอ่ะ
เออ โอเค
ใครดูกล้องอย่าสแกนนะ อุ้ย
อุ้ยสัตว์
รู้เพราะมันต้องดูในรูก่อนไงผมว่า
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คนอยู่หน้าผม
ใครอะ
อ๋อพี่นี่เอง
โอ้โห
โอ้โคตรแดก
เข้าแล้ว ใครเขาอยู่กันไปแล้วเบียร์
มามา เฮ้ย โอ้โหบอล
เกือบเมื่อกี้
พี่มีใครทำอะไรก็เจ็บอันนี้ได้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่เกือบแล้ว
เออ
นี่ยิงล้มไปแล้ว
อันนี้ของผม
เออ ได้50เมื่อกี้
เบียร์เบียร์ไม่ได้ไม่ได้เบียร์ <laughs> เบียร์โอ้โห
แม่งโดนช็อต
โอ้โหโคตรแดก
จะทำลายให้กระเจ็ตอะ
เอ้ยเบียร์เอ้ยบอลบอล
ฮะ อะไรเหรอ เอ้าอยู่ไหนอะ
เออนี่แหละที่โอมจะบอกนะ
ตรงไหนอะ
ฮอลเวย์
ปืนเยอะกว่าเว้ย
แบนดิตแบนดิตอยู่กับกูนะ
เขาไม่เรียกว่ากลัวเมียเขาเรียกว่าให้
เฮ้ย
คนที่เรารัก
เมาปะเนี่ย
เออเหมือนคนเมาอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยสงสัยเมาจริงว่ะ
ล้ม
เป็นไร
เฮ้ยคนเมามาดีกว่า
ล้มหนึ่ง
เฮียแบนดิต หัวเธอแบนดิต
รู้ได้ไงรู้ได้ไงว่าเมา
อ่าเสียงนี่ใช่เลย
ฟังเสียงก็รู้แล้ว
<laughs> อุตส่าห์เรียนปืนมาเนี่ย
เชี่ยเฝ้าแบบว่า
เหมือนคนที่ผ่านอาบอบนวดมา
โอ้ my god กดกี้กด หมดแล้วเหรอ
นี่
<laughs> เรียบร้อย สู้นะกี้
น้ำไหนอะ
ฝากด้วย
โอเคตายละ
มาบริข้างนอกคนหนึ่ง
ไอฟิวตก
แป๊บแป๊บแป๊บ
กูลืมอีกแล้ว ล่วงล่วงตรงนี้อีกแล้ว
เอาโอเคช่วยต่อเลย
ที่เดิมเลยคิดว่ามันเตี้ย
ไม่เตี้ยนะ บอลพบประชาชนมาแล้วครับยินดีช่วยเหลือครับผม
โอ้โห
อีกไหม
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย โหจัง
ต้องไป
หลังบอม
นั่นไง
อยู่ห้องบี
เหี้ยกูตายโอ้ยเหี้ยกูตายควัน
แล้ว
โอเค
แพ้เลยแพ้เลยเออ
มันมามันจะต้องกระเด้ง
แพ้ละ
เหี้ยรอเลย
ขึ้นโซฟาได้ไหม
เพียบเพียบ
ไม่มีโดนให้ดูเลยวะ
ตุ้ม ตุ้ม
ปิ้ว
ปั๊ม
ปิ้ว ปิ้ว
รู้มันรู้หรือเปล่า
ระเบิดมาอ๋อยิงได้ไงวะ
เฮ้ยยังตีนโผล่
ตีนตีน
นั่งก็ได้
What
ตีนตีน
เหรอนอนหลบยังโดน
แอร์แจ๊บมันไม่จะ
ไม่มันอยู่หลังประตูนั่นไง
เนี่ยโดนไอ้แจ๊บดีดไกลไหมได้อยู่มั้งทันอยู่แหละ
เออเมื่อกี้มันเห็นตีนบอล
อ๋อเหรอเชีย
ทัน
น่าจะทันทันทันอยู่
เราต้องนั่ง
sorry เฮ้ยชนะ
เฮ้ยไม่ทันเหี้ย
<laughs> ไม่ทันเฉย
โอ้โห แสดงว่ามันหาไม่เจอ
เออ
เจอนี่ไงเจอแต่ไม่ทัน
เจอแต่แก้ไม่ทัน
มันหา
โดนแอร์แจ๊บลอยก่อนนะเมื่อกี้
อืมนั่นไงนิดเดียว
เอออย่ายิงฉัน
ลงไปข้างล่าง
ข่วยเอ้ยถอยไม่ทัน
28 วิ
เฮ้ย ไม่น่ามี โอ้โห วาย
โอ้โห
<laughs> ถ้าไม่รีบใจร้อนกว่านี้แต่ไม่ทันแล้วมันเหลือน้อยเกินเวลา
ก่อนมันเล่นไม่ได้จริงว่ะ
เออ เชีย
มันเป็นด่านใหม่สิเกม มึงเล่นไม่ได้ไม่แปลก
โอเค ไปละ
มัน rework อ่ะ
เจอกันครับผม